พุทโธกัมมัฏฐานโม กัมมจุติสัมพุทโธ คาถาบทนี้ใช้ภาวนาประจำจิตทุกๆเช้า หรือใช้ภาวนาประจำเนืองๆจิตเป็นสมาธิ น้อมขอขมาด้วยความจริงใจสำนึก ครั้นเมื่อตายลง ท่านยมราชจะถามถึงพยาน เบิกพยานเจ้ากรรมนายเวรของแต่ละดวงจิต เจ้ากรรมนายเวรทุกดวงจิตที่เราเคยเบียดเบียน ให้ชีวิตตกร่วงไป จะยกโทษเป็นอโหสิกรรม ต่อเบื้องพระพักตร์ท่านพ่อยมราชคาถาบทนี้มีใจความว่า ข้าพเจ้าขออโหสิกรรม เจ้ากรรมนายเวรทุกภพทุกชาติ และขอให้เจ้ากรรมนายเวรอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าณบัดนี้เถิด ขอให้ข้าพเจ้ามีแต่ความสุข ความเจริญยิ่งยิ่งขึ้น ทั้งโลกนี้ทั้งโลกหน้า และตราบกระทั่งเข้าสู่พระนิพพานเทอญ นิพพานะปัจจโยโหตุ สาธุ สาธุ สาธุ